สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่อง ซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว การ ปั้นครับ การปลูกปั้น Honda Icon ครับ ปลูกปั้นยังไงครับ ปลูกปั้นมาตั้งแต่ไม่ติดครับ เครื่องหลวมครับ ตั้งแต่เครื่องหลวมครับ ไม่ติดครับ ไม่มีกำลังอัดครับ ก็คว้านลูกสูบทำวาล์วเช็ควาล์วครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็มาไล่ระบบไฟครับ ระบบไฟก็แบตเตอรี่ไม่มีครับผมก็ หาแบตเตอรี่มาใส่ครับ อันนี้เป็นแบตมือสองนะครับ ไม่ใช่แบตใหม่ สวิตช์กุญแจก็ไม่มีครับ เป็นรถเก่าครับผม รถเก่า ซื้อซากมาครับ มาทำจะให้ทำให้ขี่ได้ ให้แม่บ้านขี่ไปตลาดครับ ตัวนี้ก็คือใส่ท่อแล้วครับ สวิตช์กุญแจไม่มีครับผมก็เล่นต่อตรงก่อนครับ เช็คครับ ก็คือเช็คทุกจุดครับ เช็คตั้งแต่ระบบไฟครับ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟแต่ ไฟหน้า ไฟหลัง ไฟท้าย ไฟเบรกครับ เอาให้หมดครับ ตอนนี้ก็คือ คล้ายๆว่าเปิดสวิตช์แกไว้ครับ ตอนนี้เพราะว่าต่อตรงครับ เอา <laughs> น็อตมาใส่อย่างนี้ครับ อันนี้ต้องถอด สวิตช์กุญแจไปปั๊มครับ ต้องถอดไปปั๊มครับ เรามาสตาร์ทดูก่อนครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทครับ ข้างบนนี้ก็พังนะครับ หน้ากากหน้าหน้ากากหลังพังหมดก็ มีมือเดียวครับผม มือหนึ่ง มาดู มันสตาร์ทไม่ได้ครับ เพราะว่ามือนึงต้องกำเบรกครับ ต้องกำเบรก เบรกท้ายครับนี่ครับ นี่ไฟเบรกครับ นี่ไฟเบรกออกครับ ต้องกำมือหนึ่งต้องกำเบรกหลังครับ แล้วก็สตาร์ทครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ เครื่องเงียบๆครับ คาบูเดิมครับผมไม่มีกรองด้วย กรองไม่มีคาบูก็เดิม ล้อดุ้งครับนะครับล้อก็ดุ้งครับ ต้องขึ้นล้อใหม่ครับ ต้องขึ้นล้อเป็นขอบ14ครับ ขึ้นใหม่ครับให้มันเตี้ยลงกว่านี้ครับ แต่เครื่องมีตีครับ เครื่องเงียบครับ ตอนนี้ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็ออกครับ ดูไฟหน้าครับ สูงต่ำครับแหมครบครับ ไปเลี้ยวครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ ออกหมดครับ ก็คือสมบูรณ์แบบแล้วครับ เหลือแค่ไปซื้อ ชุดสี หรือว่าหน้ากากหน้าหน้ากากหลังมาประกอบครับ แต่ยังดังนะครับผม ล้อหน้าล้อหลังต้องขึ้นล้อใหม่ครับ ดุ้งล้อดุ้งหมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แค่มาทำให้ดูว่า รถเก่าที่เขาจอดทิ้งกันนะครับ เราสามารถที่จะเอามา ปั้นได้ครับผมปลูกปั้นขึ้นมาได้ครับ ให้เป็นกลายเป็นแบบว่า จะเอาใหม่เลยยังได้ครับ แต่ว่าต้องมีเงินทุนครับผมต้องมีทุนหน่อย อย่างคันนี้ครับก็ซื้อมา 2,000 เท่าไหร่ 2,300 ครับ อาศัยว่าจะซื้อเอามา ทำให้แม่บ้านขี่ไปตลาดครับผม ไม่มีเล่มนะครับ คงไม่ได้ขายครับผมคันนี้ แต่สภาพเครื่องดีมากครับ ไม่ดีแต่ล้อครับผม ไม่ดีแต่ล้อครับ ต้องตัดล้อทิ้งครับ ตัดล้อทิ้งแน่นอนครับผม แล้วใส่ล้อ 14ครับ นะครับ เครื่องเงียบมากครับ ไฟออกทุกจุด เครื่องดีสีพอได้ แต่ไฟออกทุกจุดครับผม เบรกตอนนี้เบรกหน้ายังไม่มีครับมีแต่เบรกหลังครับ เบรกหน้าไม่อยู่ครับ เบรกหลังได้ครับ เบรกได้ครับก็สำหรับคนที่ขี่ไม่เร็วครับผมขี่ไปตลาดขี่ไปแล้วครับ ขี่ไปธุระนิดๆหน่อยๆครับผม แต่รถมันมีเล่มครับสำหรับขี่ไปนอกครับผมเห็นไหมครับล้อดุ้งครับ ก็นำคลิปนี้มา ฝากให้เพื่อนๆ FC ติดตามครับผมว่าตอนเขาเสร็จ ตอนเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงครับเขาจะขี่ได้ปกติได้ดีไหมจะรูปร่างแบบไหนครับผม เบาะก็ขาดไหมครับ ต้องไปได้ไปหุ้มเบาะครับ ก็ได้ เสียเงิน ซื้ออีกก็หลายบาทครับผม ซื้อมา 2,300 นี่ก็ต้องมี 4,000 นะครับ ประมาณ 4,000 นะครับ ถึงจะใช้งานได้ดีครับ ถึงจะสมบูรณ์ครับผม แต่ข้อเสียก็คือไม่มีเล่มครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับผม ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยครับ ใครอยากมี ข้อสอบถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม จะตอบให้ครับผม จะกับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรถอะไรครับผม สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามมาได้ครับ ยินดีให้ตอบยินดีให้ความรู้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ